ไม่ไม่รับโทรศัพท์พี่
โอ้โหพี่ผมอ้วนจริงๆครับขอโทษที
เนี่ยพี่จะมาสั่งทำเก้าอี้ก็บอกโอ้พี่พี่เสี่ยงมากเลยนะถ้าพี่มาตลาดนัดเนี่ยบางทีผมก็ไม่ได้มาไงคือเขาบอกไม่รู้อะถ้าพี่มาไม่เจอพี่ก็ไปหาน้องที่บ้านอะยังไงวันนี้ต้องเจอผมให้ได้อะเขาก็ส่งแบบให้ผมดูผมบอกว่าเออมันไม่สวยมันเนี้ยมันไม่ match กับพี่เพราะว่าพี่ค่อนข้างตัวตัวใหญ่สูงด้วยเอางี้เดี๋ยวผมมีเก้าอี้อยู่ที่บ้านผมทำไม่นานแล้วเขาบอกอ่ะเดี๋ยวพี่เข้าไปดูที่บ้านอีกรอบนึงเขาบอกว่าพี่ลองนั่งดูผมแค่ดูไม่พอครับเก้าอี้แต่ละตัวมัน match กับคนคนนั้นต้องลองนั่งครับเก้าอี้สูงเท่ากันจริงระยะพิงระยะวางแขนมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวไหนนั่งสบายคือตัวนั้นมันเป็นของเรา พี่เขานั่งตัวนี้แล้วเขารู้สึกว่ามันสบายพี่เขา request เลยพี่ขอไม้สักเก่าเท่านั้นไม้สักแต่ว่าเอาสีขาวพอดี top โต๊ะอาหารของพี่อ่ะมันเป็นหินอ่อนแต่ปกติผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำหรอกสีขาวมันทำยากสีขาวเนี่ยสิบสองรอบนะครับกว่าจะเสร็จในขณะที่สีปกติที่เราทำทั่วไปอ่ะมันประมาณแปดรอบแต่ก็